สวัสดีค่ะ วันนี้elifeก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะคะ ก็คือตัว KidSit นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าเดินทาง สอง ฟังก์ชันนั่นเองค่ะ มีทั้งฟังก์ชันเป็นล้อลากเป็นเก้าอี้รถเข็นนะคะ หรือจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นกระเป๋าสามารถ carry on ขึ้นเครื่องได้ด้วย มาดูวิธีการใช้งานค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นด้ามจับนะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด สอง ระดับเลยนะคะ ตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว safety สำหรับกันเด็กๆตกจากกระเป๋านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะประกอบค่อนข้างง่ายนะคะ เห็นฐานสีดำไหมอ่าหยิบขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะก็เอามาประกอบกับด้ามจับที่มันเป็นสีดำที่มันมีไว้นะคะ ประกบลงด้านล่างก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาตัวสีแดงมาประกบทับนะคะ เห็นตัวเดือยไหมคะ เห็นเดือยนั่นแหละ งับลงไปนะคะ ให้มันดังกุ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาน็อตที่แถมมาจากกระเป๋านะคะ หมุนให้ครบทั้งทั้งหมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นตัว safety อย่างดีเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีปุ่มสีแดงตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มสำหรับการกางล้อออกมา อ่ะ เดี๋ยวพี่เขากดอ่ะแก๊ปนะคะ ก็นี่ก็คือเสียงกางล้อนั่นเองค่ะ ข้างในนะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะมีห่วงเนาะ ห่วงตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับดึงล็อกตัวรถเข็นกับกระเป๋าออกจากกันนะคะ กระทุ้งมาหนึ่งที แยกมันออกจากกันนะคะ สามารถเป็นรถเข็นในการเดินทางเนาะ ถ้าเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย ไม่อยากพกกระเป๋าไปด้วยก็แยกชิ้นส่วนน้องได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะ โครงสร้างค่อนข้างแข็งแรง รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบกิโลเลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลากให้ดูนะคะ มาในส่วนของการประกอบกลับเข้าไปนะคะ เราต้องวางทุกอย่างให้ลงล็อกก่อนนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็กระทุ้งเขาหนึ่งทีนะคะ เพื่อให้เขาลงล็อก หลังจากนั้นนะคะ ปลดจากที่เราดึงบล็อกข้างหลังออกมานะคะ ก็กดล็อกกลับเข้าไปมันจะดังก๊อบนะคะ นั่นก็คือการล็อกเรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีการพับล้อนะคะ ถ้าล้อไม่ดังก๊อบนะคะ แสดงว่าล้อยังไม่ลงตัวเนาะ ให้ทุกคนหมุนล้อให้เข้าที่ ถ้าเข้าที่เสร็จแล้วมันจะดังก๊อบ นั่นก็เป็นวิธีการเก็บล้ออย่างถูกวิธีค่ะ ล้อก็จะไม่หักด้วยนะคะ อย่างนี้ และนี่ก็คือวิธีการใส่ safety belt ให้ครบสูตรของมันนะคะ ถ้าใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็สามารถถือขึ้นเครื่องได้แบบปกติเลย